ลั่น
หูอื้อ
ลั่นโอ้เปิดไฟแดงโอ้ถ้าไฟไม่แดงก็ไม่แรงนะฮะ ถ้าไฟไม่แรงก็คือถ้าไฟไม่แดงก็ไม่แรงครับหนึ่งหกเจ็ด กันตังครับ ทุ่มกว่าๆเลยยังไม่มืดเลยอ่ะ พี่เอ้ยเดี๋ยวก็จะถ่ายหรือก่อนหรือว่าจะคุยนี่
สามารถพูดได้ไหมว่าริ้วหนึ่งหกเจ็ดประกอบด้วยอะไรบ้าง
ไม่ต้องดูไม่ทัน
<laughs>
ไม่ต้องดูไม่ทัน
หนึ่งหนึ่งสามเก้าบชสหนึ่งหนึ่งสามเก้าบชสหนึ่งสามเจ็ดสาม
เฮ้ยเห็น ตอนหน้าเราไม่บอก
บชสหนึ่งหนึ่งแปดสี่
ไม่ทัน ชั้นสองละ
บชทหนึ่งศูนย์สอง บนทหนึ่งหกสาม
หนึ่งศูนย์หกสาม หนึ่งศูนย์ห้าห้าอ้าวปทปหนึ่งศูนย์แปดสองนะครับแล้วก็
แปดสอง
ปิดท้ายคันที่สิบสองบนทปหนึ่งศูนย์หนึ่งสาม เมื่อก่อนสองคันนี้เหมือนจะเคยอยู่กับหนึ่งสามเก้าเลยนะ เมื่อก่อนสองคันนี้เคยอยู่กับหนึ่งสามเก้านะอันนี้รอสัญญาณเปลี่ยนเปลี่ยนราง นิดหน่อย